เกิดอุบัติเหตุสี่คันซ้อนเหตุรถเก๋งคันหน้าเลี้ยวกลับ คันหลังสุดหยุดไม่ทันชนท้าย ขณะที่เจ้าของเต็นท์รถมือสอง ขับรถเก๋งชนเสาไฟฟ้าพังทั้งรถและเสาไฟ แต่คนขับปลอดภัย ตราด เอฟ ซี เปิดบ้านพ่าย บี บี ซี ยู หนึ่งประตูต่อสอง และรายการผู้ว่าราชการจังหวัดพบประชาชน ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
รถชนกันสี่คันซ้อน เหตุรถเก๋งคันหน้าเลี้ยวกลับ รถยนต์คันที่สี่โอด เหตุสุดวิสัย เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาคืนวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราด ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่บริเวณทางแยกเข้าศาลจังหวัดตราด ถนนสายตราดคลองใหญ่ ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราดในที่เกิดเหตุพบรถยนต์จำนวนสี่คันจอดอยู่เลนขวา โดยคันแรกเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้า หมายเลขทะเบียนบใบไม้กอไก่ หกสองสี่ศูนย์ ตราด ได้รับความเสียหายด้านท้ายเพียงเล็กน้อย คันที่สองเป็นรถยนต์กระบะอีซูซุสีบรอนทอง หมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจาน สองห้าเก้าสอง ตราด ได้รับความเสียหาย กระจกหน้าถลอกและด้านท้ายกันชนด้านซ้ายแตก คันที่สามเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีบรอนทอง หมายเลขทะเบียนป้ายแดง กไก่ ศูนย์สองสี่ศูนย์ ตราด กันชนเป็นรอย ด้านท้ายไฟท้ายด้านซ้ายถูกชนจนหลุด และตัวรถเสียหายเล็กน้อย และคันที่สี่เป็นรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้า หมายเลขทะเบียนบใบไม้งองู หกสี่สามห้า ตราด ได้รับความเสียหายด้านหน้าบริเวณกระจัง และฝากระโปรงยุบเล็กน้อย จากการสอบถามนายสมพงษ์ชัมปติ อายุ ห้าสิบสาม ปี ที่เป็นคนขับรถยนต์กระบะโตโยต้าหมายเลขทะเบียนบใบไม้กอไก่ หกส องสี่ศูนย์ ตราดบอกว่า ตนเองขับรถยนต์มาตามเส้นทางเพื่อกลับบ้านที่บ้านท่าพริกตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราด โดยรถเพิ่งออกจากสี่แยกเกาะตะเคียน โดยมีรถยนต์เก๋งขับอยู่ด้านหน้า เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ รถเก๋งคันหน้าได้เลี้ยวกลับ ตนจึงเบรกรถเพื่อรอให้รถเก๋งเลี้ยวไปก่อน ปรากฏว่ารถยนต์ที่ขับตามมาชนเข้าที่ด้านซ้าย ตนจึงจอดรถแล้วลงไปดู ปรากฏว่ามีรถที่ถูกชนรวมคันของตัวเองด้วยแล้วรวมสามคัน ส่วนนายไพศาลเนืองนิดอายุ หกสิบสอง ปี ผู้ขับรถยนต์โตโยต้าหมายเลขทะเบียนบใบไม้งองู หกสี่สามห้า ตราดบอกว่า ตนเองได้ขับรถมุ่งหน้าไปทางตำบลเนินทรายอำเภอเมืองตราด เมื่อออกจากสี่แยกไฟแดงก็ขับรถกลับตามกันมา ตนเป็นรถคันที่ห้าเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ รถยนต์คันหน้าเบรกกระทันหัน ตนเองจึงได้เบี่ยงหลบแต่ไม่ทันจึงชนเข้าที่ด้านท้าย คันข้างหน้าจนไฟท้ายหลุดและยุบเสียหาย ขณะที่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถยนต์ทั้งหมดได้ออกมาจากสี่แยกไฟแดงสัญญาณไฟจราจรไม่ไกลมากนัก และได้ยินเสียงรถยนต์ชนกันเป็นระยะ โดยคันที่สี่ได้ชนคันที่สาม แรงชนทำให้รถคันที่สามชนคันที่สองและคันที่หนึ่งจนเกิดความเสียหายขึ้น เสียเต็นท์รถมือสองเขาสมิง ขับเก๋งเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างพังยับคนขับรอด เมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลเขาสมิง ถนนสายสุขุมวิท อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิง ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนเสาไฟฟ้าส่องสว่าง และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ หลังรับแจ้งจึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตอำเภอเขาสมิง ให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งนิสสันสีแดง หมายเลขทะเบียนกไก่จจานเจ็ดสองเจ็ดหกจันทบุรี สภาพรถด้านหน้าพังยับ ส่วนคนขับไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว ทราบเป็นเพียงเสียเจ้าของเต็นท์รถมือสองในอำเภอเขาสมิง คาดว่าไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ขณะที่เสาไฟฟ้าส่องสว่างถูกชนจนเสาเอียงและหลอดไฟตก สอบถามจากผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่ารถเก๋งคันนี้ได้ขับจากตำบลแสนตุ้งและสายไปมา จนพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนได้รับความเสียหายทั้งคนทั้งรถ แต่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ขณะที่เจ้าหน้าที่จะติดตามเจ้าของรถรายนี้เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายและชดใช้ค่าเสียหายต่อไป ตราด เอฟ ซี เปิดบ้านพ่าย บี บี ซี ยู หนึ่งประตูต่อสอง การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันนัดที่ สิบห้า ระหว่างตราด เอฟ ซี กับ บี บี ซี ยู ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด นัดนี้ตราด เอฟ ซี ใช้ผู้เล่นชุดเดิมที่ชนะระยองยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครบทีม ยกเว้นดักลาสโคโบ ที่เข้ามาแทนโควิสแฟรงกินที่เดินทางไปรับใช้ชาติ ตราด เอฟ ซี เป็นผู้เคลียร์บอลก่อนและเปิดเกมขึ้นบอลมาที่แดนของ บี บี ซี ยู ทันทีแต่ บี บี ซี ยู เมื่อตั้งเกมก็เปิดเกมบุกมาในแดนของตราด เอฟ ซี โดยโต้กลับมาโดยส่งบอลผ่านพิมวิสทองนิธิโรธและอามามี่ซิลล่า และฝั่งซ้ายของธินกรอสุรินทร์และสามารถเปิดเกมรุกได้อย่างน่ากลัว มีจังหวะการยิงหลายครั้งและเกือบเป็นประตูถึงสองครั้งแต่ผู้รักษาประตูป้องกันไว้ได้ บี บี ซี ยู พยายามโต้กลับและมีจังหวะที่เกือบเป็นประตูเช่นกันเมื่อพิเชษอินบางส่งลูกมาหน้าประตูแต่ผู้รักษาประตูตราด เอฟ ซี เก็บลูกไม่ทัน นาวินจันงามยิงลูกสวนถูกเสากระดอนออกไปเกือบเป็นประตูแรกให้ บี บี ซี ยู แต่กลับมาเป็นที่ตราด เอฟ ซี ที่สามารถทำประตูแรกได้ก่อนเมื่อดักลาสโคโบได้ลูกโยนจากธินกรอสุรินทร์แล้วกระโดดโหม่งลูกพุ่งเข้าประตูไปอย่างสวยงาม จากนั้นตราด เอฟ ซี ยังไม่เพลาการบุกเปิดเกมเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนเกือบทำประตูได้อีกถึงสองครั้งแต่ก็ได้มีการประทะกันจนฟาวเสียก่อนทำให้มาซางอนเจ็บตัวต้องนำส่งโรงพยาบาลและ บี บี ซี ยู ต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นคนอื่นเข้าไปแทนแต่เกมมีความรุนแรงมากขึ้นมีใบเหลืองสองใบกระทั่งหมดเวลาการแข่งขันกรรมการต่อเวลาไปอีกสองนาทีแต่ยังคงทำอะไรกันไม่ได้กระทั่งหมดเวลาการแข่งขันตราด เอฟ ซี นำ บี บี ซี ยู หนึ่งประตูต่อศูนย์ เริ่มเกมครึ่งหลัง บี บี ซี ยู ปรับเกมใหม่และเปิดเกมบุกตราด เอฟ ซี ได้จังหวะที่น่าจะได้ประตูหลายครั้งกระทั่งนาทีที่ ห้าสิบเก้า พิเชษอินบางได้จังหวะที่ลูกชุลมุนหน้าประตูจึงยิงด้วยเท้าขวาลูกเข้าประตูไปตีเสมอให้กับ บี บี ซี ยู เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ตราด เอฟ ซี เปลี่ยนเกมส่งเมไฟเลมอนลงไปทำเกมในปีกขวาและสามารถเปิดเกมบุกได้ดีขณะที่ตราด เอฟ ซี บุกเพลิน บี บี ซี ยู โต้กลับเร็วโดยพิเชษอินบางใช้ลูกมาทางปีกขวาที่กองหลังของตราด เอฟ ซี เช็คล้ำหน้าพลาดโยนลูกหนีทรงพลแก่นเท้ามาหน้าประตูไกรสอนศรีอินที่วิ่งมารับลูกยิงลูกเข้าไป บี บี ซี ยู นำตราด เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่ง จากนั้น บี บี ซี ยู เพลาการบุกหันมาตั้งรับทำให้ตราด เอฟ ซี เปิดเกมบุกเพื่อตีเสมอแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้แม้ว่าจะมีจังหวะยิงประตูหลายครั้งแต่เปิดสกอร์ไม่ได้จนหมดเวลาการแข่งขันกรรมการต่อเวลาอีกห้านาทีรัฐพรแซ่ตันถูกส่งลงไปและมีจังหวะทำประตูได้สองครั้งแต่ไม่เข้ากรอบหมดเวลาการแข่งขัน บี บี ซี ยู บุกมาเก็บสามแต้มในตราด เอฟ ซี ได้อย่างสุดมัน
ก็อึดอัดพอสมควรครับ แต่ก็ขอชื่นชมนักฟุตบอล คือทั้งสองทีมมาเล่นกันได้ดี แล้วก็ทีมของ บี บี ซี ยู ก็ทุกคนสู้เพื่อที่ต้องการจุดเปลี่ยนของทัวร์นาเมนต์นะครับ แล้วแมตช์นี้ก็ทำได้ ก็ขอบคุณนักฟุตบอลทุกคนแล้วกันครับ press ให้เร็วขึ้น ครับ แล้วก็บอลออกข้างแล้วก็ผ่าน ก็ถือว่าเป็นในเกมฟุตบอลนะครับ เพราะมันไม่มีไม่มีลูกตุกติก ไม่มีเร็วไม่มีการเล่นนอกเกม ครับ ขอบคุณมาก
ก็ก่อนอื่นต้องยอมชมเชยลูกทีมทุกคน เล่นกันแบบสุดสุดสุดกำลังทุกคนวิ่งกันไม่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 มีคำว่าเหนื่อยวันนี้ยังไงเราเราต้องกู้ทีมให้กลับมาให้ได้เร็วครับเพราะว่าที่ผ่านมาสองสามสี่แมตช์หลังเราผลงานค่อนข้างที่จะแย่ ก็โชคดีที่เก็บสามแต้มได้ถึงแม้ลูกเกมจะไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ลูกทีมทุกคนเต็มที่ก็ ต้องขอบคุณ ลูกทีมทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนด้วยครับก็ความกดดันวันนี้คือเป้าหมายของเราต้องต้องมีแต้มกลับกลับไปให้ได้คือเราเราเล่นโดนโดนกดดันตั้งแต่ครึ่งแรกครึ่งหลังอ่ะแต่ทีมเราสามารถยื้อจนเก็บสามแต้มได้ผมว่าว่าแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ
ก็จริงๆแล้วโดยรวมมันมันก็ไม่ได้พลาดอะไรครับก็พลาดตรงที่ว่าเราเสียง่าย เสียง่ายแล้วก็ในรูปเกมตอนแรกๆก็ ก็ดูว่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากนะครับ ความจริงๆน้องทุกคนก็เต็มที่ครับแต่ว่าถ้าจะผิดพลาดก็คือผิดพลาดที่ตัวผมเอง ก็ก็ไม่อะไรครับก็ต้องเอากลับไปปรับปรุงอีกทีนึงมันต้องย้อนมองย้อนกลับไปนะครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆนักฟุตบอลทุกคนก็มันก็ย้อนย้อนกลับไปว่าการฝึกซ้อมมันเป็นสิ่งสำคัญถ้าเมื่อไหร่ที่การฝึกซ้อมเราซ้อมไม่ไม่ไม่มีคุณภาพ เวลาแข่งขันมันก็ออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับบางทีเข้าใจว่าเออบางทีน้องอาจจะสบายเกินไปนิดนึงนะครับแต่ก็ตอนนี้เรายังต้องเราต้องอดทนมากกว่านี้นะต้องอดทนแล้วก็ต้อง กระตุ้นกระตุ้นและ active มากกว่านี้เสียดายเสียดายไหมเสียดายอยู่แล้วครับเพราะเรานำแล้วก็มาแพ้นะครับแต่ก็ไม่ต้องอะไรก็คือผมรับผิดชอบคนเดียวถือว่าผมผมผิดพลาดเองที่ที่ผม ในในเกมนี้ครับผม
ใช่ครับ ครึ่งแรกเราก็ สามารถชิงความได้เปรียบ ได้ไปหนึ่งประตูแล้วครับ แต่คราวนี้เกมในครึ่งหลังมันผิดพลาดทางที่แบบว่า เรา ตำแหน่งเรามันมันไม่เข้าที่เลยเสียลูกแรกง่าย แต่ก็ผมแล้วก็มาเสียถึงประตูที่สองก็คือเขากลับมากลับมาได้ก็ เขาก็กลับมาเพื่อสามแต้มอยู่แล้วครับ บี บี ซี ยู แต่วันนี้เราก็เต็มที่ทุกคน
จังหวะแล้วเขาทำเยอะ
เขาทำเยอะมากครับแต่ มันติดอยู่ที่นิดเดียว ติดตรงที่ขาดขาดประตูเท่านั้นเองถ้าเราได้ประตูก็วันนี้น่าจะเก็บสามแต้มได้ถ้าลูกที่สองมาผมก็มั่นใจว่าสามแต้มมาแน่ๆแต่คราวนี้ลูกสองไม่ได้ก็ ก็ต้อง เขาก็เขาก็ ทำมาดีครับก็เขาซ้อมมาดีหรือว่า แต่เราก็จะพยายาม ต่อไปครับซ้อมให้หนักขึ้น
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะ นำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนยาวๆถึง หก เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง สาม ศูนย์ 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 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย ห้า ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
แมคโครสาขาตราดเปิดให้บริการแล้วแมคโครศูนย์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคครบวงจรเพื่อผู้ประกอบการร้านอาหารโรงแรมร้านค้าปลีกสำนักงานครบครันด้วยสินค้าอาหารสดอาหารแห้งเครื่องปรุงเครื่องเทศอาหารแช่แข็งผักผลไม้เบเกอรี่เครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวและอื่นๆอีกมากมายกว่าหมื่นรายการแมคโครสาขาตราดบนถนนสายตราดคลองใหญ่สอบถามรายละเอียดและสมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ แมคโครสินค้าครบบริการดีราคาถูก
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านค่ะพบกับรายการพบผู้ว่าเมืองตราดค่ะประจำวันอาทิตย์ที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดและเครือข่ายทุกคลื่นค่ะท่านผู้ฟังจะติดตามความเคลื่อนไหวกิจกรรมนโยบายแล้วก็ผลการดำเนินงานต่างๆของจังหวัดตราดนะคะแล้วก็ได้รับฟังรับทราบภารกิจของท่านผู้ว่าจังหวัดตราดเช่นเดิมค่ะวันนี้จะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังบ้างนั้นช่วงนี้ไปพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกันเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีค่ะคุณสนธยาและผู้รับฟังรายการทุกท่านนะคะ
ท่านผู้ฟังคะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ว่าก็มาพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมแล้วนะคะเป็นการเตรียมจัดงานวันละกำหวานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะซึ่งในปีนี้เราจะจัดกิจกรรมกันที่ไหนเมื่อไรแล้วก็มีกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ
กับปีนี้เองนะคะเราก็ทบทวนนะทบทวนกับสถานที่ของการจัดงานนะคะ
ค่ะ
ว่าเดิมๆก็จัดบริเวณสนามหลวงนะแล้วก็ไปบริเวณสวนลุกชาตินะ
ค่ะ
ก็มีเสียง ตอบกลับมาว่า ในตัวนักท่องเที่ยวเองนะที่มาเที่ยวเกาะแก่งของเราเองเนี่ย การจะเข้ามาเที่ยวงานนี้หรือมาซื้อของผลไม้ต่างๆในพื้นที่มันก็ไม่ใช่ทางผ่านนะ
ค่ะ
ต้องเสียเวลาแวะเข้ามาต่างๆ
ค่ะ
ดังนั้นในปีนี้นะในคณะทำงานที่ พิจารณาเรื่องการจัดสถานที่ ซึ่งก็มีท่านนายกวิเชียรด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะไปจัดตรงบริเวณท่าจอดนะซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเที่ยวแล้วก็จะกลับ นะก็สามารถที่จะมาซื้อผลไม้ของดีเมืองตราดได้นะด้วยความสะดวกนะก็เลยไปจัดที่บริเวณท่าจอดนะคะก็ใช้พื้นผิว
ค่ะ ค่ะ
จราจรในล็อกในเนี่ยนะคะจนไปถึง จุดของที่เป็นอาคารศูนย์บริการนักท่องเที่ยวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนะคะก็จะจัดในช่วงคือปีนี้ก็ล่าลงมาเดิมเราก็จะจัดประมาณพฤษภาคมแต่ปีนี้ผลไม้เราออกล่าลงมานะก็เลยมาจัดช่วงวันที่สิบสี่นะคือวันศุกร์ที่สิบสี่ถึงวันอาทิตย์ที่สิบหกมิถุนายนนะคะสามวันสามคืนนะคะโดยวันแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของมีการประกวดนะคะผลไม้แปดชนิดนะคะทั้งทุเรียนหมอพันหมอนทองนะมีลองกองเงาะเอ่อโรงเรียนนะมังคุดและกำหวานสับปะรดตัดสีทองสับปะรดปัตตเวียนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มะพร้าวแก่นะคะแล้วก็มีการประกวดสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานด้วยนะคะ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็มีการแข่งขันกินผลไม้เร็วและมากอะไรต่างๆนะ
ค่ะ
ซึ่งเวลาช่วงพิธีเปิดเนี่ยจะประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.แต่งานเนี่ยเริ่มตั้งแต่
ค่ะ
แปดนาฬิกามาเลยนะคะอ่า
ค่ะแต่เช้าเลยนะคะ
ในช่วงเปิดเองก็ผู้ว่าการจังหวัดจะไปเป็นประธานให้นะคะแล้วก็จะมีมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศของการประกวดที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นจะมีการคือทุกปีจะมีเรื่องของการประกอบอาหารกระทะยักษ์นะคะ
ค่ะ
ปีนี้บอกว่าเป็นข้าวผัดสายรุ้งตราดสีทองนะ
ค่ะ
ก็เชิญผู้ฟังลองไปชิมดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะข้าวผัดสายรุ้งตราดสีทองนะคะ
ถามว่าชิมฟรีหรือเปล่าคะ
ทุกอย่างในงานนี้มีชิมผลผลไม้ฟรีด้วยนะ
ค่ะ
ข้าวผัดนี่ก็ฟรีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นบริเวณเนี่ยก็จะจัดปีนี้จะมีสองเวทีสำหรับงานรื่นเริงนะก็คือเวทีแรกจะเป็นการประกวดร้องเพลงสำหรับเด็กตราดนะคะอีกจุดหนึ่งนะการแสดงของเอ่อบนเวทีกลาง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะอยู่บริเวณศูนย์โอท็อปของขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีศิลปินนะมาแสดงทั้งสามคืนนะแล้วก็โดยที่มีบนดนตรีของเด็กตราดเนี่ยร่วมเล่นด้วย
ค่ะ
นะในวันที่วันเสาร์นะคะจะมีการช่วงเช้าเนี่ยประกวดไก่บ้านนะประกวดไก่ไก่พื้นบ้านนะ
ค่ะ
แล้วก็ประกวดผักสวนครัวในภาชนะแขวนนะคะซึ่งเราก็บอกว่าจะรณรงค์ให้ให้ชาวตราดเองเนี่ยปลูกผักทานเอง
ค่ะ
เพื่อจะได้ทานผักที่ปลอดสารพิษนะฉะนั้นในพื้นที่ที่มีอยู่จำกัดก็สามารถปลูกผักได้ก็ให้แต่ละคนก็นำเสนอนะแนวคิดหรือไอเดียใหม่ๆว่าจะปลูกเป็นระบบแขวนเนี่ยด้วยวัตถุอะไรบ้างนะใช้วัสดุอะไรบ้างนะนอกจากนั้นก็จะมีการแข่งขันนะเอ่อรับสมองประลองยุทธนะคะผู้แข่งขันก็คือพวกกลุ่มยุวเกษตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในก็นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการแข่งขันกินผลไม้เร็วและมากเนี่ยก็จะมีทุกวันนะคะ
ค่ะ
โดยให้ผู้ที่เข้ามาเที่ยวงานนะแข่งขันกันนะแล้วก็ เวทีมีการแข่งขันร้องเพลงการแสดง ดนตรีนะคะที่เวทีกลางนะคะ ในวันที่สามคือวันอาทิตย์เนี่ยก็มีจะประกวด สร้างสรรค์นะเมนูจากไข่นะคะแล้วก็
ค่ะ
เดิมบอกว่าจะแข่งขันกินไข่ต้ม ก็เลยคิดก็จะมีการท้วงกันว่าการ ทางแพทย์บอกว่า น่าจะทานไข่ได้มากสุดวันละสองฟองเท่านั้นถ้าแข่งทานไข่กันมากๆแล้วอาจจะเป็นอันตรายได้ก็อาจจะเป็นการประกวด
ค่ะ
ทานปลาดุกย่างนะซึ่งเป็นปลาดุกที่ปลอดสารพิษจากเรือนจำชั่วคราวเขาละกำอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการ ตำน้ำพริกเกลือนะคะ
ค่ะ
แข่งขันขูดมะพร้าวแข่งขัน ทำก๋วยเตี๋ยวผัดปูนะคะ แล้วก็ตำส้มตำผลไม้ลีลานะคะอันนี้ก็เป็นภาคกลางวันที่เราจัดแข่งกันนะคะ
ค่ะ
ภาคกลางคืนก็จะมีเรื่องของการเนี่ย ตัดสินกัน ร้องเพลงนะคะร้องเพลงนะคะแล้วก็มีการแสดงของวงดนตรีซึ่งระหว่างสามงานเนี่ย
ค่ะ
ก็เราจะ เน้นในการนำผลไม้ ที่มีคุณภาพนะ
ค่ะ
ทุเรียนอ่อนจะไม่เจอ นะในงานนี้ผลไม้ทุกอย่างจะคัดสรรแล้วที่มีคุณภาพมาจำหน่ายนะให้แก่ผู้
ค่ะ
ที่มาเที่ยวงานเนี่ยซื้อกลับไปใน ราคาที่ ถูกนะถูกกับท้องตลาดนะแล้วก็จะมีการ
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์หรืออะไรที่สะดวกต่อการที่จะ นำกลับไปเดินทางไกลต่างๆนะแล้วก็
ค่ะ
ในตลอดงานเนี่ยมีการให้ชิมผลไม้ฟรีได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการเอาสินค้าโอท็อปนะ
ค่ะ
ซึ่งได้รางวัลห้าดาวสี่ดาวมาแล้วนะเรื่องเอ่อมีการไปคัดสรร โอท็อปเด่นๆนะ ก็มาจำหน่ายในงานนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งมีของดีเมืองตราดอีกหลายอย่างที่มาจำหน่ายนะคะ ในเรื่องของนิทรรศการก็จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับ ความรู้นวัตกรรมอะไรต่างๆที่จะเพิ่มผลผลิต ในด้านการเกษตรนะให้กับ พี่น้อง ทั้งภาคเกษตรกรหรือพี่น้องนักท่องเที่ยวทั่วไปที่จะมาเที่ยวชมงานนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เชิญชวน พี่น้องชาวตราดทุกท่านนะคะได้ไปเยี่ยมชมให้กำลังใจกับ ผู้จัดงานในการจัดงานครั้งนี้ซึ่งเปลี่ยนพื้นที่ใหม่
ค่ะ
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวก็ให้ ให้อะไรฮะช่วยกันประชาสัมพันธ์เชิญชวน เพื่อนฝูงมิตรสนิทที่อยู่ต่างถิ่นได้มาเยี่ยมชมเที่ยวงานวันละกำหวานของดีเมืองตราดนะคะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการพบผู้ว่าเมืองตราดหมดเวลาลงแล้วนะคะต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นอย่างสูงค่ะที่มาพูดคุยกับพี่น้องชาวตราดเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะขอบคุณไปยังวิทยุหลักแล้วก็เครือข่ายวิทยุชุมชนที่เผยแพร่รายการพบผู้ว่าเมืองตราด ทุกๆสถานีด้วยค่ะวันนี้ท่านเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและดิฉันสนธยาจงพันธนิมิตรขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณ ที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้ง
อบต.คลองใหญ่ระดมพนักงานเก็บกวาดทำความสะอาดท่อระบายน้ำป้องกันปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน เมื่อวานนี้นายอาภากรเจริญผลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่พร้อมด้วยนายบุญส่งสังทองรองนายกอบต.คลองใหญ่ได้นำพนักงานออกทำความสะอาดท่อระบายน้ำในพื้นที่รับผิดชอบของอบต.คลองใหญ่ นายอาภากรกล่าวว่าการออกทำความสะอาดท่อระบายน้ำในครั้งนี้สืบเนื่องจากขณะนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วอำเภอคลองใหญ่เป็นอำเภอที่มีสถิติการเกิดฝนตกมากที่สุดดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาน้ำระบายไม่ทันซึ่งจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังทางอบต.จึงได้ระดมพนักงานออกทำความสะอาดบริเวณถนนด้วยการตัดหญ้าที่ขึ้นสูงบังสายตาทำความสะอาดท่อระบายด้วยการนำดินและขยะที่ไปอุดตันภายในออกให้หมดเสร็จแล้วก็นำน้ำฉีดล้างดินออกให้หมดซึ่งการกวาดล้างดินและเศษขยะในท่อหมดแล้วเมื่อเกิดฝนตกน้ำก็จะระบายได้ดีปัญหาน้ำท่วมขังก็จะหมดไปโดยใช้เวลาทำความสะอาดท่อในพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดสามวันก็จะสามารถดำเนินการได้ครบทุกแห่ง เทศบาลตำบลหันเล็กจัดแข่งขันกีฬาฟุตบอลเจ็ดคนเชื่อมความสามัคคีไทยกัมพูชาต้านยาเสพติด ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาที่สนามกีฬาสกฤตวันหมู่สองบ้านโขดทรายตำบลหันเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายธีรพลสิรินานุวัฒน์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีที่จัดขึ้นโดยเทศบาลตำบลหันเล็กที่มีนางสาวกิตประภาประสิทธิเวชนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหันเล็กเป็นผู้กล่าวรายงานถึงการจัดงานโดยมีนายชุนเกือนนายอำเภอมณฑลเสมาจังหวัดเกาะกงและส่วนราชการจังหวัดเกาะกงรวมถึงนักกีฬาเข้าร่วม นางสาวกิตประภากล่าวว่าการจัดการแข่งขันเชื่อมความสามัคคีไทยกัมพูชาครั้งนี้ทางเทศบาลได้ร่วมกับหัวหน้าศูนย์ราชการไทยหัวหน้าศูนย์ราชการกัมพูชากำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนทั่วไปที่เห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาจึงได้มีการจัดการแข่งขันขึ้นเพื่อเสริมสร้างให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายและห่างไกลจากยาเสพติดรวมทั้งยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ความรักความสามัคคีระหว่างประชาชนชาวไทยและกัมพูชา และเพื่อเป็นการพัฒนาด้านจิตใจอารมณ์ให้มีคุณธรรมจริยธรรม รักษาระเบียบวินัยและมีน้ำใจนักกีฬา ซึ่งจะเกิดความประสานความร่วมมือทั้งในส่วนราชการและประชาชนของทั้งสองประเทศ สำหรับการจัดการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คนแบ่งออกเป็น สอง รุ่นคือ รุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน สิบสาม ปี มีทีมในเขตเทศบาลตำบลหาดเล็ก ห้า ทีม ทีมจากกัมพูชา หนึ่ง ทีม รุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี มีทีมในเขตเทศบาลตำบลหาดเล็ก ห้า ทีม และทีมกัมพูชา หนึ่ง ทีม นอกจากนี้ได้มีการจัดแข่งขันคู่พิเศษรุ่น วี ไอ พี มีทีมเข้าแข่งขันจำนวน สี่ ทีม คือ ทีมเทศบาลตำบลหาดเล็ก ทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เทศบาลตำบลหาดเล็ก ทีมส่วนราชการอำเภอคลองใหญ่ และทีมส่วนราชการจากประเทศกัมพูชา พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม มิถุนายนนี้ จะมีฝนตกหนัก สภาพอากาศมีความชื้นสูง เกษตรกรที่เก็บเกี่ยวผลผลิตควรตัดแต่งกิ่ง รวมทั้งกำจัดวัชพืชและดูแลบริเวณสวนให้โล่งเตียน อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา สำหรับเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่ง ควรดูแลสภาพน้ำอย่าให้เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เพราะจะทำให้สัตว์น้ำปรับตัวไม่ทัน อ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายและในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม มิถุนายนนี้ บริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ชาวเรือและชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง บริษัทบูรพาพิทักษ์จำกัด บริการรักษาความปลอดภัย รับงานติดตามอารักขา โดยใช้ทีมงานมืออาชีพ ผ่านการฝึกอบรม ทดสอบความรู้ความสามารถ ตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย โดยใช้ทีมงานมืออาชีพ ผ่านการฝึกอบรม ทดสอบความรู้ความสามารถ ตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย จากผู้เชี่ยวชาญที่ชำนาญงาน และเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร รับสอนยิงปืนระบบ บี อาร์ พี เค บริษัทบุรพาพิทักษ์จำกัด ตั้งอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สามสองทับหนึ่งเก้าเก้า ถนนพหลโยธิน แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สองสองเจ็ดสอง ห้าห้าสองห้า ถึงหก และ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า สาม สาม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บูรพาพิทักษ์ ดอท คอม บริหารงานโดยลังบัวลอย
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์